เราภูมิใจที่ได้พาคนไทยกว่า 710,000 เที่ยวคนต่อวันไปสู่จุดหมาย รองรับการเดินทางกว่า 176 ล้านเที่ยวคนต่อปี คิดเป็นกว่า 1,600 ล้านเที่ยวโดยสารใน 13 ปีที่ผ่านมา มีการเจริญเติบโตเฉลี่ยของผู้โดยสาร 10.9% ต่อปีตลอด 13 ปี และอีกไม่นานจะได้รับผลตอบแทนจากนโยบายปันผลมากกว่า 1 ครั้งต่อปี และไม่ต้องเสียภาษีเงินปันผลตลอด 10 ปี นี่คือทางเลือกใหม่ของการลงทุนที่จะต่อขยายอนาคตของคุณและประเทศของเราต่อไป กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน BTS Growth การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนก่อนการตัดสินใจลงทุน